สนับสนุนโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
จากกรณีอุบัติเหตุรถฟอร์จูเนอร์ตกจากสะพานมอเตอร์เวย์ M6 นครราชสีมา เวลาประมาณ 3:46 น.วันที่ 9 พฤษภาคม 2568 กิโลเมตรที่ 155 ช่วงตำบลสีคิ้ว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา จ่าลอดไทบ้านนักแสดงชื่อดังจากไทบ้านเดอะซีรีส์ได้รับบาดเจ็บ และยังมีผู้บาดเจ็บมาด้วยอีก 2 คน เจ้าหน้าที่ได้เร่งช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลอำเภอสีคิ้ว กระทั่งต่อมานำตัวรักษาด่วนที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ล่าสุด Facebook เพจไทบ้านได้ออกหนังสืออัปเดตอาการของนายณัฐวุฒิแสนยบุตร และนายธานินทร์ลายทองและผู้ติดตาม ขณะนี้ทีมงานขอแจ้งให้ทุกคนได้ทราบว่าดงเด้งได้ออกจากห้องผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และอยู่ในการดูแลของทีมแพทย์อย่างใกล้ชิด และออฟมีอาการบาดเจ็บที่ขาได้รับการผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อย และผู้ติดตามอยู่ในอาการปลอดภัย หากมีการอัปเดตจากทีมแพทย์ทางบริษัทไทบ้านสตูดิโอจำกัดจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง ขอขอบคุณทุกความห่วงใยและทุกกำลังใจที่มอบให้ดงเด้ง ออฟ ผู้ติดตามและครอบครัวของทุกคนด้วยความเคารพและห่วงใย ล่าสุดภรรยาด้งเด้งได้ออกมาอัปเดตอาการผ่าน Facebook ส่วนตัวพร้อมเผยว่าตอนนี้สามีออกจากห้องผ่าตัดแล้ว ระบุว่าก่อนหน้านี้หัวใจหยุดเต้นไป2ครั้งและต้องผ่าตัดด่วน ตอนนี้ออกจากห้องผ่าตัดแล้ว อาการยังทรงตัวอยู่ ลืมตาได้ แต่ยังต้องใส่ท่อช่วยหายใจอยู่ ทั้งนี้ภรรยาด้งเด้งยังได้เผยอีกว่าคุยกันไว้ว่าวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ไม่มีงานจะพาลูกสาวไปรักษาตัวที่กรุงเทพมหานคร โดยการปลูกถ่ายไขกระดูก พี่ด้งบอกว่าเขาจะเป็นคนทำเองเป็นการปลูกถ่ายไขกระดูกพ่อสู่ลูก มาลินรอป้าป๋าอยู่ ท่ามกลางแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับด้งเด้งอย่างเนืองแน่น